สวัสดีค่ะ พี่ปอ Gestalt's Day สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็เป็นวันหยุดของโรงเรียนเกตตันด้วย เราจะพาเกตตันไป วัดทำบุญ
ก่อนจะไปวัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะแวะส่งขนมที่ร้านประจำก่อนนะครับ
Okay.
จากนั้นก็ เราก็จะไปวัดกัน หลังจากไปวัดเสร็จเราก็จะไปหาทริปพาเกตตันไปพักผ่อนนะครับ จะไปที่ไหนลองตามมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวัดแล้วนะครับ แต่เด็กน้อยเกตตันหลับแล้วครับ ก่อนถึงวัดแป๊บเดียวก็หลับแล้ว วันนี้เกตตันตื่นเช้าครับ ตื่นเช้ามากตื่นตั้งแต่ตี 5กว่า ตื่นมาปล่อยพลัง กินนมกินข้าวกินอะไรเสร็จก็หลับ
Abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā tiṭṭhaṃ tathāgato dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Te bhikkhū bhagavato caturamantā piratimiccāya hitvā kāme atiñcato.
หลังจากทำบุญไหว้พระเนื่องในโอกาสวันพ่อและก็วันพระเสร็จแล้ว เราก็จะพาเกตท่าน ไปให้อาหารสัตว์กันนะครับ
ไปดูช้างช้างช้าง
ช้างไหมช้าง
โอเค ตามเกสตันไปเที่ยวกันเลยนะคะ
โอเค โอเค
เย้
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ให้อาหารสัตว์แล้วนะครับ สถานที่นี้ชื่อ Friendly Giant Krabi Elephant Riding Camp เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ เดินขึ้นบันไดกันไปเลย เกตัน ลุยไหม เย่เย่เย่ เย่ เย่ไป เย่ เย่
หวาน
หืม
สู
สี กัน
นกอะไรอ่ะ
แครอท
อันนี้นกแก้วเหรอคะ
ไปเก็ต ดูนกไหม ดูนกไหม ไป ดูนกไหม หยอดให้อาหารนกหยอด หยอดเลยนี่หยอดนี่ หยอดเลย
มีส่วนร่วม
หยอด หยอด หยอดโอเค
อยากได้ลงเอาใหม่
เอาหยอด
โอ้
อู้ เอาหาอาหารนก
นี่ไงลูก
เอานี่เอาข้างบนได้ นี่ หนึ่งถุงตาย ไปเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาได้เลยถ่ายได้ใช่ไหมได้ค่ะได้ค่ะนกอยู่บนหัวพี่สตาฟ ไม่กัดค่ะเขาเห็นแบบอะไรที่มันเป็นแบบเครื่องประดับเขาจะชอบ
เห็นนกยัง นู่น เห็นไหมเก็ตนะเยอะเลย
เอ๊ะ
ว้าว
แล้วก็จะมีเป็นขี่ช้างด้วยนะ ขี่ช้างเคยขี่แล้วแม่กลัว มีแพะมีแกะ มีช้างมีนก
เอาไหมตัวเล็กเอาไหม
ทำไมทำหน้างง
หัวพี่เอาไหม
เอาไหม เอาไหม
เอาเวลาให้นะคะเทใส่มือก็ได้เลยค่ะพี่เทใส่ฝ่ามือได้เลยนมเขาไปเลย
อืม
ตัวเล็กแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่พา
นี่เกดดูหลังใกล้ๆ
เดี๋ยว
เก็ต
แป๊บนึงแป๊บนึง
เกดดูสิ
นี่เก็ตว้าว
โอ้
อะไรเอ่ย ฮะ
เบิร์ด
เบิร์ด อ้า
เอ๊ะตัวกัดมือป๊าป๊า
ว อ้า
เกดกลัวไหมแกหรือไหมลูก
อ้าว อ้าวอ้าวอย่าจิกอย่าจิก
สนุกไหมเมื่อกี้สนุกไหม เดี๋ยวเข้าไปดูช้างลูก ปลา อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูช้าง
อ่ะ คอปลาเหรอคอปลายังไม่มีปลาครับ
อ๋อ เขาเห็นน้ำ
ฮะ อะไรครับ
ไม่รู้เรื่องอะ
อะไร
ตัวอะไรลูก เอ๊ะนี่พี่เขาคืออะไรอ่ะ
ติดอยู่ไหม แบ
เอ๊ะพี่เขาคือตัวอะไร
แบ Food for sheep
เหม่อเลย
20 บาท ใช่ไหม
ตักใช่ไหมตัก
ตัก
ตักแล้ว
ตัก
ค่ะป้อนแกะได้นะคะ
ป้อนแกะ
แพะอิ่มแล้ว สามารถเข้าไปอุ้มแล้วก็ถ่ายรูปกับแพะได้ค่ะ
อุ้มได้ด้วยเหรอคะ
อุ้มได้ค่ะ อุ้มแบบเหมือนแมวได้เลยค่ะ
อ่า อ่าหยอดหยอดหยอดเลยหยอดอาหาร หยอด
น้องหยอดอาหารเลย
จ้าหยอดได้เลยค่ะ
หยอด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 ลงไหม
หยอดตรงนี้ลูก
หยอดทางช่องได้เลย
เอาเดี๋ยวนี่
ยังไม่อิ่ม
หยอดแล้ว เก็บนี่หยอดแล้วหยอดแล้ว
ใช่แกะยังกินได้อยู่ค่ะ
อึ๊บ
โอเคค่ะ
ใช่
เดี๋ยวให้ทางช่องเด็กได้เลยนะคะ
ได้หนึ่งตา
นี่
เฟลลี่มาแล้วค่ะ
น้องเฟลลี่เหรอคะน่ะ
ชื่อเฟลลี่ค่ะ น้อง2 ขวบค่ะ
นี่เก็ตนี่ นี่ เอานี่ อันนี้คือชีพแกะ เก็ตให้ไหมเก็ตให้ไหม ให้ไหม ให้ไหมครับ <laughs> ให้อาหาร
อาหารแกะ
อาหารแกะ แกะไหม ใช่แกะไหม แกะ สาม สี่ ใช่ไหม อ่ะ เกตกินด้วยไหม อ่ำ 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 นี่ เกต เกตตันครับ นี่เกต นู่น
ของพี่ป้อนกล้วยนะคะ ดีค่ะ
อ้าว เกต โอ้ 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 อ้าว ไปดูอะไรแล้วครับ ดูน้องเฟรนลี่แล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ สวยๆ
เห็นไหม อ้าว no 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 มา อุ้ม อ่ะ ดูป๊าป๊านะ นี่เกต เห็นไหม เอาถือ เอา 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 เอาถือเร็ว เอาให้ช้างเลย เอา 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 เห็นไหม เห็นไหม นั่นไง เอาให้ เอา
ขอบคุณค่ะ
นี่เกต
จ้าก่อนเร็ว จ้าสวยๆ จ้าสวยๆ เร็ว จ้าก่อน จ้าก่อน
อ่ะ นี่เห็นไหม ให้เลย
No, no.
ยังถืออยู่เลย
เดี๋ยว นู่น นู่นช้างอยู่นั่นไง ช้าง
พี่เกดชอบช้างไหม
นู่น ช้าง เห็นไหม เอาให้เร็ว ยื่นให้ นี่ นี่
เห็นไหม พี่เฟรนลี่น่ารักนี่ เห็นไหม นี่ไง มันมีให้พี่เฟรนลี่อ่ะ
เห็นไหม
อุ้ย
เอา เอา เอาให้ไหม
เห็นไหมลูก เห็นไหม
ให้ไหม เอา เอา ให้เลย นู่น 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 มาแล้วเกต อามิ หยิบหน่อย
สีดำมันสั้น นวลนวลเลยนะ
ทันก็จะให้ถ่ายรูปนะ พี่เป็นรุ่น2 ขวบแก่กว่าน้องนิดหน่อย อันนั้นตัวอะไรลูกชออะไร ชออะไร ชออะไร ชอช้าง ไม่ใช่ช้างตัวจริงเลย ช้างงอนไปแล้ว งอน งอน
แพะ แพะ แม่
อันนี้แพะใช่ไหม
แพะ
อันนี้แพะแต่ว่า พี่ซับก็บอกว่าน้องอิ่มมากแล้ว
แพะ แพะไหม แพะไหมครับ
แกชอบไหมอันนี้ลูกเมื่อกี้เห็นเหมือน no no no
เนี่ยแพะแพะ
จับได้ลูก
อ่ะเอาแปะแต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 ะ
จับดูดิมันเหมือนที่เมที่พี่เปียกปูนไหม
ลองจับดู นี่
เหมือนที่เปียกปูนไหม
แปะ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 
ใจเขียว
ฮะ
ชอบไหมลูก ใจเขียวจะไปดูอะไรอ่ะ ช้าง เมื่อกี้เกดดูช้าง เห็นไหมตัวใหญ่ไหม เมื่อกี้ลูกร้องทำไมลูก no no ทำไม
อะ
อยากดูช้างอีกไหมครับ เอา bad boy ก่อน bad boy ก่อน bad boy ก่อน
ดูตัวนู้นอ่ะ ดูตัวไหน
ไปข้างนอกช้างชอบช้างแต่กลัว
ไปดูช้าง โทษนะครับ ครับ ไปไหนไปดูช้างเหรอโอ้ เอาดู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 
ทั้งกล้าทั้งกลัวทั้งหัวเราะ
เดี๋ยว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  <laughs> โอเค
ขอบคุณจ้า นี่ขอบคุณสวยจ้าสวยจ้าสวย
ตอนนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ
โอ้
โอ
โอ้ยสูง้เลยนะ
แก
วิวดีเลยเกส
โหข้างบนสวยทุกคน ว้า
สวย
วแก
โอ้โห
มันไม่เสียว ข้างบนสวยมาก โอ้สวยจริงสวยจริง
วิวสวยวิวภูเขา
สวยจริงค่ะทุกคนแล้วเขาจะเอาสัตว์มาเพิ่มไหมอะคะ
เพิ่มค่ะ
ตอนนี้มีแผนเอาสัตว์อะไรมาเพิ่มอะ
จะมีจระเข้กับงู
โอ้ยจระเข้กับงู
โอ้ เดี๋ยวค่อยมาใหม่
จระเข้กับงูด้วย
โอเค
โอ้ตรงนี้ก็เป็นที่มารอขึ้นช้าง
ช้างก็จะมายืนตรงนี้เราก็จะก้าวขึ้นไป
เรียกว่า
โอ้
ท่าช้างตรงนี้
ท่าช้าง
ท่าช้าง ไม่
แต่เราเคยขี่แล้วครั้งที่แล้วนะคะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่ง คลิป ที่ท่านพาหมามีขี่ช้าง ตอนนั้นกี่เดือนนะเกสตันอะ1 ขวบ
5 เดือนนั่น
1 ขวบ 5 เดือนได้เขายังไม่รู้จักตัวเลยตอนนี้น่าจะกลัว
เดินดีๆนะครับระวังตก
สนุกไหมลูก
นู่นมาแล้วช้างมาแล้วเกต
เกตันสนุกไหมคะ
ช้างมาแล้ว
สนุกไหม
นู่น
ดู
ช้างมาแล้ว
ช้างไหม ดูเกสช้างตัวเริ่มเลยลูกดูดิ
ช้างตัวใหญ่มากงาดูดิงาช้าง
อันนี้ช้างอะไรเขาเรียกอะช้างพายเหรอ
ใช่ ช้าง
เนี่ยค่ะเราอยู่ท่าช้างจริงๆ
ตัวผู้ใช่ไหม
ช้างมาเทียบดูดิสูงแบบ
งาสวย
ตัวเมีย
ทำไมล่ะ
อันนี้เขาจะไปขี่ช้างกัน
กิ๊
เย้
นี่
30 นาที
อยู่นิ่งมากค่ะตัวนั้น จับว่าอยู่นิ่งมาก
เกตันไม่เสียนะ
นู่นมาแล้วช้างมาแล้วเกตมาแล้วครับ นี่
หันหน้าไปทางนี้ดูช้าง
นู่นนู่นนู่นมาแล้ว
เห็นไหมเห็นช้างไหมเห็นช้างไหม เห็นช้างไหมลูก
มาแล้วครับนู่นช้าง
เห็นไหมมาแล้วช้าง แต่ตัวนี้ตัวใหญ่สุดนะ
ตัวนี้ตัวใหญ่
ถ้าไม่มีที่ไปก็ทำให้ลูกอยู่ตรงที่นี่ได้อันนี้ไม่เยอะแต่ที่ไม่ขี่ช้างก็ เนี่ยค่ะ พอช้างมาเทียบปุ๊บเท่านี้เลย เดินขึ้นได้เลย ป๊าตอนนี้เวลากี่โมงแล้วอ่ะ คือมันร้อน
บ่ายสองได้แล้วมั้ง น่าจะบ่ายสอง บ่ายสอง
มันขึ้นป่า
ขึ้นเขา
เย็นนะมันไม่ได้ร้อน
เย็นเย็นต้นไม้เยอะ
อากาศมันร้อน เนี่ยพาลูกมาดู ดูช้าง เห็นช้างปุ๊บ ช้างหันหน้ามา No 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 no
No no ช้างอาบน้ำ เห็นไหม ช้างอาบน้ำไหม อาบน้ำ อาบน้ำกับช้างไหม อาบน้ำกับช้างไหม อาบน้ำ
น้ำ
ช้าง ช้างอาบน้ำ พอยัง
ไอ้เหมียว
ให้เหมียว ไม่ใช่เหมียว ไปมัน เหนียวแล้ว สาม ไปกลับกัน ไปบ่าย นี่เกตันอะไรเนี่ย Friendly Giants Krabi Elephant Riding Camp เย่ เย่
ก็ไป
ฮะ ฮะ
ก็ขี่ช้างช้างด้วย คนที่ขี่ช้างอ่ะคนไทย 500 บาทเด็กต้องจ่าย
หือ
ด้วย
นี่
ตั้งใจขี่แล้วแล้วก็เลยไม่ได้ขี่
อะไร นี่
วันนี้วันพ่อแห่งชาติ สุขสันต์วันพ่อแห่งชาติ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับไม่รู้คลิปหน้าจะพาไปไหน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เย้
เพราะพรุ่งนี้ลูกก็โตกว่าวันนี้ไปแล้ว เราจึงควรใช้เวลาเก็บเกี่ยววันนี้ไว้กับลูกให้ได้มากที่สุดนะคะ เกตัน smile บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอ้ยมามุดหลังมามีทำไมเนี่ย ดูสิทุกคนต้องเก็บเกี่ยววันนี้กับลูกไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ